สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคย ส่องไปโม้ไปกับไอซ์สไปซี่นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม พระเนื้อผงที่มีพุทธคุณสุดยอด ในเรื่องโชคลาภมหาเสน่ห์ ขออธิษฐานได้เร็วดังใจ อันนี้คือพระปิดตาหลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าวครับ เกจิอาจารย์ดังของจังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้จะเป็นปิดตามหาราชพิมพ์เล็กรัศมี เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ อันนี้จะพิเศษหน่อย ก็คือถ้าเป็นเนื้อผงยาจินดามณีก็จะมีออกเป็นสีเข้มๆนะครับเนี่ยท่านผู้ชม จะออกเป็นสีเข้มๆนะครับ จะมีเนื้อผงเจตุพูด แล้วก็อันนี้จะผสม ยาจินดามณีด้วยครับ นี่ฮะนี่ข้างหลังจะเขียนครับหลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าวสิงห์บุรีนี่ยันครูท่านเลยนะครับเนี่ย เป็นยันครูท่านเลย และเนื้อพระมีความหนาครับ มีความหนาอันนี้ผสมเนี่ยฮะเห็นชิ้นส่วนนะครับเนี่ยเห็น ชิ้นของนี่นะครับผงเจตุพูดนะครับเนี่ยนะแล้วก็ผสมว่านยาจินดามณีครับ นี่ฮะขอบจะหนาเลยนะครับ เป็นปิดพระปิดตาองค์กระทัดรัดเล็กๆน่ารัก เป็นอีกองค์หนึ่งที่ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เสาะแสวงหาครับ เป็นของดีราคาถูกเลยนะครับ ราคายังไม่แพงและก็ยังไม่มีของเก๊เทียมเลียนแบบนะครับ ตอนนี้เก็บเช่าหาได้อย่างสบายใจเลย เลือกองค์สวยๆที่มี เนี่ยฮะมีนิ้ว สวยๆนะครับมีกำไลแขนนะครับนี่มีกำไลแขนจะเห็นสะดือครับ อยู่บน ฐานบัว เนี่ยฮะนี่คือพระปิดตา เนื้อผงยาจินดามณีหลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าว ผสมผงเจตุพูดแบบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ที่ท่านใส่ผงพรายกุมารนะครับเนี่ยอันนี้หลวงพ่อบุญชูท่านก็ใส่ผงพรายไปเพื่อเร่ง ให้ ผู้คล้องเนี่ย อธิษฐานได้เร็วดั่งใจเลย เร็วกว่าพระทั่วไปครับที่ผสมผงพวกผงเจตุพูดเนี่ย ผงพรายครับ อันนี้ก็ นี่ผมก็นำเสนอนะครับว่า น่าเสาะหาน่ามาบูชากันนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มีนะครับติดต่อเข้ามาที่ผมได้นะครับผมมีพอให้มีให้แบ่งปัน และท่านก็จะ ไปคล้องและท่านก็จะประสบผลด้วยตนเองเลยว่าอธิษฐานขอได้เร็วแรง วันนี้ก็พอดูเป็นสังเขปนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาหาองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน วันนี้สวัสดีครับ